Let's go.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสุกี้เรือนเพชร
ไม่เคยกินเลยอ่ะ ก็เลยมาลอง พอดีเป็นหวัดอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าอยากกินอะไรร้อนๆ ก็เลยมานี่แหละได้เป็นร้านสุกี้ร้านนี้ มันเป็น à la carte นะทุกคน มีอาหารให้สั่งเยอะ มีแบบที่เป็นเซตที่เป็นเซตสุกี้ เราก็จะมีพวกแบบเป็นอาหารแนวแนวอาหารจีนอะอย่างเช่นแบบเนี่ยผัดโหงวกล้วยเป็ดเป็ดย่าง หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นอาหารจีนผสมใครอยากกินอาหารจีนก็คือสั่งสั่งเพิ่มได้ นี่วันนี้เราด้วยความที่เรายังไม่เคยกิน เราก็เลยไม่รู้ปริมาณว่ามันเล็กหรือว่ามันใหญ่ อันนี้เราก็เลยสั่งเป็นชุดผัก ชุดผักรวมไซส์พิเศษ เน้นผัก <laughs> เออเราก็เราสั่งเป็นชุดรวมมิตรหมูมา แต่เราไม่รู้ว่ามันเยอะไหม ถ้าไม่เยอะก็เดี๋ยวค่อยสั่งอย่างอื่นที่เป็นผักผักเพิ่ม แต่ว่าเบื้องต้นสั่งเป็นชุดรวมมิตรหมูมาเดี๋ยวมารอดูว่ามันใหญ่ไหม วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เลยสั่งข้าวข้าวสวยมาด้วยคนละหนึ่งถ้วย ดูเหมือนจะประหยัดอะเนาะจริงๆเปล่าตื่นสาย <laughs> เราก็ไปหาหมอมาก่อนไงพอไปหาหมอมาแล้วก็เลยมากินข้าวต่อนี่ก็น่าจะเป็นมื้อเดียวของวัน เช้าควบเที่ยงควบเย็น คุ้ม
นี่ชุดรวมมิตรหมูทัพพีใหญ่มาก นี่ชุดรวมมิตรหมู มีเท่านี้แหละ ก็ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวค่อยสั่งที่เป็นถาดย่อยๆเพิ่ม แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้สั่งแต่สุกี้ไง เราก็อยากจะกินเป็ดย่าง อยากกินผัดโหงวกล้วยด้วย ก็เลยสั่งไปด้วย อันนี้เดี๋ยวเอาผักใส่ก่อนเลยดีกว่า ใส่หมดไปเลยเนาะ ดีไหมจะได้นุ่มๆจุ่มลงไปก่อน อันนี้คือเป็ดย่างจานเล็ก เห็ดอันนี้กินไหมฟองเต้าหู้ก็น่าจะใส่ไปได้เลยเนาะ มันคงไม่เละหรอกมั้งอันนี้ก็ผัดโหงวกล้วยไซส์เล็ก ขึ้นช่ายยิ่งหอมจริงนะ
เออคนแล้วใส่เลยเพราะว่ามันต้องคลุกคลุกเคล้า
อ๋อ มันจะเป็นแบบแนวไอ้นี่ใช่ไหม นี่เลยนะ
ไม่ใช้ใช้นั่นดิใช้ตะเกียบเลยคนเลย นั่นใช้นั่นก็ตะเกียบแหละถูกแล้วเออตะเกียบเออคนเลย อืม แล้วสุกี้โบราณเนี่ย
อันนี้
นี่เต้าเจี้ยว
อันนี้ไอ้นี่ใช่ป่ะ ไอ้ที่เป็น
ทำไมหมูมันมีกุ้งอ่ะ
ที่เป็นเย็นตาโฟอ่ะ
ไม่หมู
แถมให้ อุ้ยมันมีซอสผิดซอสซอสพิเศษ
ใช่ไงใช่มันเป็นแบบว่าแบบสุกี้โบราณ
อ๋อ มันก็เลยต้องแบบคลุกๆก่อนแล้วก็ค่อยโยนลงไป
ใช่ ใช
เอ้ย่ไม่ใช่โยน เราไม่โยนเราสุภาพ เราค่อยๆใส่ลงไป
โคตรน่ากินเลย
มีตับด้วย มีกุ้งให้หนึ่งตัวถ้วน แล้วก็มีปลาหมึกให้สองชิ้นถ้วน
โอเค
นี่
ใส่เลย แต่เอาให้หมดนะ
หมดแน่นอน เดี๋ยวค่อยกระจายนะ ลงจุดเดียวก่อน หมดไหมพอไหม
เอาน้ำราดหน่อยน้ำน้ำน้ำราดด้วยเออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ
เอาน้ำราดก่อนดิว่าเดี๋ยวคลุกดิ
เหรอ
น้ำราดก่อน นี่
เอาทุกหยดอะเนาะทุกเม็ด
งกไงงกงก ไม่ใช่อะไรนะงกนี่คืองกของจริง
<laughs>
อ่าโอเค
เอาจนหยดสุดท้าย <laughs> อืมหอม อ่ะขอบคุณค่ะ เสร็จนี้ เอาไว้ไหน อันนี้น้ำจิ้มเป็ด
มามา ไหนโฆษณาสามอย่างไหนโฆษณาสามอย่างนี้เลยซิเอาสุกี้ก่อน
นี่นะคะ อันนี้เป็นสุกี้เรือนเพชร ชุดที่เราสั่งคือชุดรวมมิตรหมู บวกกับชุดผักรวมมิตรใหญ่ เอ๊ะน่ากินมาก แล้วก็อันนี้เป็นอาหารจีนผัดหมูกล้วยไซส์เล็ก แล้วก็ต่อด้วยเป็ดย่างจานเล็ก นี่ แล้วก็หมูขาวเปล่าคนละถ้วย นี่นี่ต้องอันนี้นี่นี่ นี่ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรโบราณใช่ไหมมันคือน้ำจิ้มสูตรโบราณ มันจะมีความเป็นเต้าหู้ยี้ด้วยอะเนาะ
โอเคกินเนาะ
กิน บัวลอยเผือก ส่วนอันนี้ ไม่อยากตักให้ตักเอง โอ้ สาคูมะม่วง อ๋อมะม่วงมันอยู่ข้างล่างมองไม่เห็น